สวัสดี อันนี้เป็นราคาถูกกว่า บี เอ็น เอส อยู่ นิดหนึ่ง นิดหนึ่งก็ถือว่าเยอะอยู่นะ บี เอ็น เอส อยู่ประมาณสัก สองหมื่นสองพัน กว่า แต่เป็นรุ่นที่หลายๆคนยังใช้อยู่ รวมกระทั่งตัวผมก็ยังใช้กล้องตัวนี้อยู่ ซึ่งก็คือกล้องตัว จี เอส สี่ ตัวนี้นะครับ ที่เราเห็นอยู่ข้างหน้าผมนี่คือกล้อง จี เอส สี่ หมดเลยนะครับ ตัวใหม่ จี เอส สี่ ตัวใหม่ AG จี เอส สี่ เป็น Micro Four Thirds อันนี้เป็นยุคแรกที่เขาเรียกว่ามีอะไรล่ะ มี โฟร์ เค Record สูงสุดเลือก โฟร์ เค ได้ เอ็ม พี โฟร์ บันทึก โฟร์ เค กล้องตัวนึงที่ผมเอาไปใช้สตรีมมิ่งบ่อยอยู่เหมือนกันนะครับ ผมก็เอาไปติดอยู่ในรถ นี่ก็คือตัว Micro Four Thirds และนี่เป็นกล้องตัว demo ที่ร้าน ก็ยังเป็นรุ่นที่วางอยู่บนโต๊ะอยู่เป็นกล้อง จี เอส สี่ นะครับ มาตั้งแต่รุ่น จี เอส หนึ่ง จี เอส สอง จี เอส สาม จี เอส สี่ จี เอส ห้า จี เอส ห้า Micro Four Thirds มีอยู่ทั้งหมดอยู่ สาม โมเดล จี เอส ห้า ยุคแรก แล้วก็เป็น จี เอส ห้า เอส แล้วก็ สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็จะเป็นตัวกล้อง จี เอส หก ตอนนี้ที่เราเห็นอยู่ก็เป็นกล้องแค่ จี เอส ห้า นะครับ และปลายเดือนนี้ถึงต้นเดือนหน้าก็จะเป็นกล้องตัว จี เอส ห้า Mark สอง ออกมา ตอนที่เราเห็นอยู่ปัจจุบันที่ลูกค้าใช้ก็จะเป็น จี เอส ห้า เอส หรือ จี เอส ห้า ธรรมดามากนะครับ ส่วน จี เอส สาม ลูกค้าก็ยังมีใช้อยู่ ผมก็ยังมี จี เอส สาม เหลืออยู่ สอง ตัว แต่ยังไม่ได้เซตราคาว่าจะ clearance ขายไปเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ผมมี จี เอส สี่ อยู่ทั้งหมดอยู่ สิบเอ็ด ตัว สิบเอ็ด ตัว ใครที่ดูอยู่จะกดไลค์กดแชร์ก็ได้นะครับสำหรับคนที่หาอยู่ จี เอส สี่ กล้องผมใช้อยู่นะครับ แล้วก็มี Mic In ดีตรงที่จอ แอล ซี ดี ตรงนี้ flip ได้นะครับ เปิดหน้าเปิดหลัง แล้วก็เวลาต่อ HDMI out เป็น HDMI out ที่ Clean HDMI ผมก็ใช้ตัวนี้ live stream บ่อยเช่นเดียวกันนะครับ แล้วเมื่อก่อนก็ใช้ติดรถอยู่ แต่ จี เอส สี่ ตัวนี้มีอะไรพิเศษกว่าโดยทั่วไป ปกติแล้วมันติดอยู่ชุดหนึ่งแสนกว่าบาทนะครับ ตอนนี้ราคามันผมมาลดราคาลง แต่มันแตกต่างกันที่ว่ามันจะมีก็เรียกว่าตัว interface ตัวนี้ ตัว interface ที่ใช้กับกล้อง จี เอส สี่ ตัวนี้ interface ชุดนี้ทำให้เราต่อสาย HDMI เนี่ยจาก Micro จี เอส สี่ เป็น Micro HDMI เวลาต่อ interface ปั๊บเนี่ยเราก็จะได้เป็น Standard HDMI อ่ะ Standard HDMI แต่สิ่งที่แตกต่างมากกว่านั้นก็คือเสียง ปกติถ้าเราใช้กล้อง จี เอส สี่ จี เอส ห้า เวลาเราอยากได้เสียงที่เป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ สอง ช่อง คุณต้องซื้อ interface จะซื้อ Zoom ซื้อ Tascam หรือซื้ออะไรก็แล้วแต่นะครับ มีให้เลือกมาก หรือว่าเราจะซื้อตัว Panasonic Interface ตัว เอ ดับเบิลยู ที่ติดบนหัวกล้องก็ได้ ตัวนั้นก็ได้ สอง เอ็กซ์ แอล อาร์ แต่ interface ตัวนี้ก็จะมี สอง เอ็กซ์ แอล อาร์ ให้เรา นะครับ แล้วก็มี Phantom Power ด้วย เอ็กซ์ แอล อาร์ ตรงนี้ก็จะใช้พวก ไมค์ที่เป็น Condenser ไมค์นะครับ ก็มี Phantom Power มี Audio Level อยู่ด้านหน้า แล้วก็มีปรับเพิ่มลดเสียง หรือจะเลือกเป็น Line In ก็ได้ ถ้าเกิดว่าเราใช้กล้อง จี เอส สี่ แล้วเราอยากได้ไมค์ที่เป็น Phantom Power นะครับ หรือใครจะต่อ shotgun mic ได้ สอง ตัว ก็เอา จี เอส สี่ วางบน Interface Unit แบบนี้ คุณก็จะได้ไมค์ที่เป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ สอง ช่อง Input แล้วก็มี เอช ดี เอ็ม ไอ ที่เป็น Standard แต่สิ่งหนึ่งสำหรับคนที่ทำ โอ บี หรือทำ Streaming สิ่งที่ได้เพิ่มนั่นคือมี เอส ดี ไอ นะครับ เราจะเห็นว่ามันมีอยู่ สี่ ช่องตรงนี้ไม่ต้องไปสนใจมันปกติเราใช้แค่ สอง ช่อง มันจะมี สาม จี เอส ดี ไอ ให้อยู่ สอง พอร์ตนะครับ สาม จี เอส ดี ไอ ให้ สอง พอร์ต นั่นก็คือ interface ตัวนี้คุณไม่ต้องซื้อ หนึ่ง converter ไม่ต้อง convert สำหรับคนที่ทำ โอ บี Streaming ไม่ต้องทำ convert เอช ดี เอ็ม ไอ เป็น เอช ดี ไอ มันอยู่ในตัวกล่องนี้เลย แล้วก็เมื่อต้องการเสียงที่เป็น balance เอ็กซ์ แอล อาร์ สอง ช่อง หรือมี Phantom Power พวก Condenser Mic เขาใช้ interface ตัวนี้ได้เลย ซึ่ง interface ตัวนี้มีที่ปุ่มปรับเปิดเสียงตรงนี้ด้วยนะครับ ปรับเพิ่มลดระดับเสียงนะปรับเพิ่มลดระดับเสียง สอง ช่องอยู่ที่ตัว interface แล้วก็ต่อไมค์ที่เป็น shotgun mic ได้เลยนะครับ และเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ Input อันนี้เป็นสายสำหรับทำ โอ บี นะครับ สองกล้องหรือ สาม กล้องเขาว่ากันไป แต่แล้วอันนี้เราได้เสียงแล้วยังไม่เท่าไหร่เนี่ยเราได้ตัว interface ตรงนี้ดีมาก สาม จี เอส ดี ไอ สอง ช่องสำหรับงาน โอ บี จี เอส สี่ เท่าที่เราใช้ จี เอส สาม จี เอส สี่ จี เอส ห้า ทุกคนก็รู้ว่ามันสามารถต่อ dummy ได้ ต่อ dummy ก็หมายถึงว่าเวลาเราใช้ผ่านพวกสาย dummy พวกนี้หรือแบตเตอรี่ของมันก็แล้วแต่กล้องมันจะไม่ตัด Panasonic ทุกตัวเปิดไปจนแบตเตอรี่หมด แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าใช้ จี เอส สี่ แล้วสตรีมมิ่ง สี่ห้า ชั่วโมงสบาย คุณใช้ dummy เนี่ยต่อเข้าไปเลย จะเป็น dummy ดี แท็บ หรือว่า dummy ยู เอส บี ก็แล้วแต่ ก็สามารถใช้กับกล้อง จี เอส สี่ ตัวนี้ได้นะครับ อันนี้ผมมีโปรโมชั่นมาให้เลือกซื้อ นี่โปรโมชั่นกลางปีนะครับสำหรับทุกคนกลางปีก็อันนี้ไม่ได้รับจองนะครับ ใครมาก่อนเอาก่อนก็เลือกตามสบาย ถ้าเกิดว่าเอาเฉพาะตัว body สองหมื่น ทอนร้อยหนึ่ง ถ้าอยากได้ interface interface ก็หมื่นเดียวนะครับ interface คือ หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งปกติแล้วเนี่ย Audio เอ็กซ์ แอล อาร์ ที่เราใช้กับกล้อง จี เอส ห้า หรือ เอส วัน เอส ไฟว์ ก็แล้วแต่ที่เป็นอยู่ Hot Shoe อยู่ด้านบนนะ เฉพาะ interface มันก็ หมื่นสี่ หมื่นห้า ละ interface เสียง สอง ช่องนะครับ อันนี้ interface นี้เนี่ยมันเป็น interface ที่มีเสียง สอง ช่องแล้ว แล้วก็ยังมี converter ในตัว converter ที่ได้ สาม จี เอส ดี ไอ สอง พอร์ตนะครับ บนสาย บี เอ็น ซี ซึ่งถ้าเราต่อแบบนี้แล้วเราต่อ ดี ซี นอกนะครับ ต่อ ดี ซี ที่เป็น สี่ pin นอก ใช้แบตเตอรี่ V-mount แบบนี้เนี่ยก็ เปิดใช้ได้ทั้งวันนะครับ ก็มี interface ให้เราเลือกใช้แล้วก็ตัวกล้อง จี เอส สี่ ก็แล้วแต่ว่าจะซื้อจะใช้ สมมุติว่าต้องการเฉพาะ body กล้องอย่างเดียว body กล้องอย่างเดียวตอนนี้ก็โปรโมชั่นก็อยู่ที่ หมื่นเก้าพัน นะครับ บี แอนด์ เอส อยู่ประมาณ สองหมื่นสองพัน กว่าถึง สองหมื่นสามพัน ลองไปเช็คใน บี แอนด์ เอส ก็ได้นะครับ AG ขีด จี เอส สี่ ปกติชุดนี้เนี่ย รวมแบบนี้เนี่ยเมื่อก่อนตอนที่มันออกมาใหม่ๆ เมื่อประมาณสักสี่ปีที่แล้วนะ ชุดนี้เนี่ยอยู่ประมาณแสนกว่าบาทนะครับ อันนี้ทุกตัวนะครับ ทุกคนก็สามารถซื้อไปแล้วเอาไปใช้งานได้เลยสำหรับสายสตรีมมิ่งสิ่งที่คุณต้องหาเพิ่มนั่นคือแค่เลนส์ก็แล้วแต่ว่าใครใช้ระยะไหน นะครับ อาจจะเลือก Samyang ก็ได้ หรือจะเป็น Panasonic ก็ได้ ก็เป็น Micro Four Thirds Lens ถ้าระยะสตรีมมิ่งแบบที่อมรนั่งประมาณนี้ก็เลือกเลนส์ที่เป็น สิบห้า หรือว่า ยี่สิบห้า ก็ได้นะครับ ยี่สิบห้า ด้านหลังก็จะละลายหน่อย แต่ถ้าเกิดไม่ต้องการด้านหลังละลายมากๆ ก็เลนส์ประมาณนี้แหละครับ สิบแปดถึงยี่สิบ หนึ่งตัว ก็สามารถใช้ตัวนี้ แล้วก็เป็น Clean เอช ดี เอ็ม ไอ Clean เอช ดี เอ็ม ไอ ก็คือไม่มีตัวหนังสือขึ้นนะครับ ที่หน้าจอไม่มีตัวหนังสือขึ้น แต่จุดที่มันดีก็คือเรื่องของ Streaming ซึ่ง หลายๆคนสามารถ Streaming แบบนานๆได้ ตัวนี้ถ่ายรูปโอเค วิดีโอ โอเค เพราะได้ทั้ง Full เอช ดี แล้วก็ โฟร์ เค นะครับ ส่วนถ้าใครจะจับเล่นหรืออะไรเนี่ย ผมก็จะมีตัว body อยู่ที่ร้านอยู่ที่ตั้งโชว์อยู่บนโต๊ะนะครับ ส่วนพวกนี้เดี๋ยวผมก็จะเก็บทั้งหมด ถ้าใครจะเอาหรือรับก็เชิญมาได้นะครับ ผมมีเพียงแค่ สิบเอ็ด ตัวสุดท้ายสำหรับ จี เอส สี่ นะครับ ส่วนเดือนหน้าก็น่าจะกลายเป็น จี เอส ห้า Mark สอง นะครับ อันนี้เป็น จี เอส สี่ แล้วก็ตัว Interface ส่วนกล้องนี่ตัวนี้นะครับ ตัวที่ผมใช้อยู่ที่ร้านก็เป็น จี เอส สี่ ตัวนี้ ใคร สนใจหรือใครมีเพื่อนมีฝูงอยากจะได้กล้อง จี เอส สี่ ซึ่ง ราคาที่อมรให้ไปตอนนี้ถือว่าเป็นราคาประมาณมือสอง นะครับ ลองเช็คใน Google ได้มือสองก็ตกอยู่ประมาณ หมื่นหกพัน หมื่นเจ็ดพัน แต่สิ่งที่เราได้ตอนนี้คือของใหม่หมดประกันแล้ว แล้วก็แบตเตอรี่ก็ส่วนใหญ่ก็ยังอยู่ในถุงอยู่นะครับ มีแค่ body กล้องแล้วก็แบตเตอรี่ให้ ขอบคุณนะครับ ไปละ บ๊ายบาย
可收到朱砂你也想，你。